เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มาอยู่กับผมโจ๊บ StepPLAY นะครับ และเกมมือถือที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็มีชื่อว่า Empire of Angels นั่นเองครับ เป็นเกมมือถือที่เพิ่งเปิดในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ให้บริการโดยทางค่าย EXE Electronics Extreme นั่นเองครับ เป็นผู้ให้บริการเปิดเกม PC มาก่อนนะครับ ก็อย่าง Ragnarok แล้วก็ Inface นั่นเองนะฮะ และนี่เขาก็มาบุกเบิกในเกมมือถือ เราก็จะมาลองดูว่าเกมที่เขามาชูโรงเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ เกมนี้เนี่ยผมเคยเล่นในเซิร์ฟเวอร์ของ ญี่ปุ่นมาแล้วนะฮะ ก็เล่นมาแล้วสักพักประมาณไม่ไกลเท่าไหร่ ก่อนที่จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ก็มีเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นด้วยนะฮะ แล้วก็ทางเซิร์ฟเวอร์ของทาง EXE เนี่ยเขาก็ได้อิงจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมาด้วยนะครับ จะไม่มีระบบ VIP นะครับ มาดู story กันหน่อย ที่ผมสนใจมากเลยคือ story นะครับ แล้วก็สนใจเกมนี้มากเลยคือ ตัวละครผู้หญิงล้วนนะ เป็นอาณาจักรนางฟ้าคือแบบผู้หญิงแม่งล้วนคือแบบ มีแต่ผู้หญิงทั้งเกมอะฮะ <laughs> ผู้ชายนี่หาไม่ได้นะฮะ จริงๆ โคตรดีครับ แล้วก็งาน art ของเกมนี้สวยมากครับ ยกนิ้วให้เลยจริงๆ ยอมใจคนวาดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง เนี่ยนี่เป็นนางเอกของเรานะฮะ จากที่ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ย คือไอเนื้อเรื่องเนี่ย ผมอ่านไม่ออกไงภาษาญี่ปุ่น <laughs> เริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยเอาก็ดีกว่าแล้วมาตามเสพstory นะ พอดีผมเป็นคนที่เล่นเกมชอบเสพ story มากเลย มีอธิบายว่า status bar หลอดสีเหลืองคืออะไร เป็นหลอด HP แล้วก็มีหลอด mana ครับ หลอด HP นั่นเองนะฮะ ใช้รับในการปล่อย skill แล้วมีเคลื่อนที่มีหลบหลีกยังไงนะฮะ โอเค ก็เล่นไม่ยาก มี auto ด้วย ดีตรงที่มี auto นะครับ <laughs> skill โอเค ไปเลย ตอนนี้จะเป็นการ auto นะครับ แต่เป็น auto ที่ไม่ใช้ skill แต่เราสามารถกด skill เองได้นะ มันจะมี auto ที่เขียนว่า auto mode เลยใช่ปะ ถ้าของญี่ปุ่นน่าจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะครับ ถ้ามี auto อีกแบบนึงเนี่ย มันจะสามารถที่ใช้ skill ให้ด้วย นะฮะ แต่เจอมอนธรรมดาก็ใช้ด้วยเหมือนกันก็แย่ มันก็กิน mana เราไปเยอะพอสมควร แต่ใช้ถ้าไม่ตายเลย อ๋อ มีข้อหนึ่งคือมันเป็นเสียงของทางไต้หวันนะฮะ ก็จริงๆผมอยากให้ทาง EXE เนี่ย เอาภาษาของทางญี่ปุ่นมานะครับ เสียงญี่ปุ่นมา ก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะ port เสียงญี่ปุ่นใน patch หน้าหรืออนาคตก็ได้นะฮะ เพราะว่าคนที่เล่นภาษาญี่ปุ่นหรือเสียงญี่ปุ่นเสพเสียงพวกเนี้ย มันจะได้รับความฟินมากกว่าจริงไหมฮะ แล้วผมเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นมาก็ ฟินนะ แบบเอ้ย เสียงมันน่ารักดีอะ บวกกับงาน art เนี่ยปะอย่างที่เห็นคือแบบ งาน art เขาสวยมากจริงครับ บอกตรงว่ามันเด็ดแบบเด็ดอะผมชอบมากเลยอะคือลายเส้นแบบโอ้โหจัดจริง เนียนี่คือแบบว่าเป็นนางเอกของเรานะฮะ ผมจะบอกก่อนว่า ไอเกมนี้เนี่ยมันมีเนื้อเรื่อง เมื่อ100 ปีก่อนในอดีตทวีปแอสการ์ดอะไรเนี่ยฮะมันมีแบบว่าความวุ่นวายที่มีสงครามเกิดขึ้นนะฮะแล้วทีนี้เนี่ย แบบว่ามีแบบคือพวกปีศาจมันบุกโจมตีไงแล้วก็มีอัศวินผู้กล้าที่มีนามว่าเนียแต่ว่าเป็นคนก่อนไม่ใช่คนนี้นะ เป็นคนก่อนแล้วเป็นแบบผู้พิทักษ์แบบว่านำพวกอัศวินเนี่ยไปผนึกปีศาจเอาไว้นะครับ แล้วก็นำชัยนะ มาสู่โลกใบนี้นะครับอะไรอย่างนี้ส่วนแล้วก็หลังจากนั้นคือหลายร้อยปีต่อมานะครับปีศาจมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็มีเด็กสาวที่ชื่อว่าเนียเหมือนกันมาสืบทอดนามนี้นะครับก็คือยาโคนี้นี่แหละ แล้วก็เดินทางแบบคอยผนึกปีศาจ แล้วก็กำจัดปีศาจกับเพื่อนๆประมาณนี้คร่าวๆนะฮะ ก็คือแบบนางคนนี้คือแบบเหมือนกับสืบเชื้อสายหรือสืบชื่อของแบบว่าแบบผู้กล้าในอดีตมานะฮะ อ๋อ แล้วก็มีรู้สึกว่าจะเป็นทหาร ฐานฝึกหัดนี่คืออยู่ในกองฐานฝึกหัดนะฮะมีเพื่อนชื่อเฟีย ตรงนี้ก็ story ไม่มีอะไรมากผมก็จะ skip ข้ามๆไปดีกว่าตรงนี้แบบนี้ทั้งสองคนนี้เป็น อัศวินของอาณาจักรไอ ลาซีเอลนะฮะ ทีนี้สามารถอ่านย้อนหลังได้ด้วยนะถ้าผมจำได้คือมันจะมีเป็นสมุดที่คอยเก็บเนื้อเรื่องเอาไว้ฮะเราสามารถที่ไปกดดูย้อนหลังได้นะครับตรงนี้ดีมากเลยชอบ แล้วก็มาอ่านในเซิร์ฟเวอร์ภาษาไทยเอาก็ สุดยอดเข้มข้น ฟินนะฮะ ยิ่งตัวละครแบบว่ามีสาวๆให้ผมเสพนี่คือแบบได้อวยนี่แบบโอ้ยอดแล้วอวยนางเอกครับบอกตรงผมบอกเลยว่าใครที่มาเล่นเกมนี้เนี่ยจะต้องแบบเสพติดงาน art ของเกมนี้มากแน่ๆคือคนวาดเขาวาดได้สวยมากฮะ เห็นปะล่ะเห็นพวกลายเส้นพวกอะไรเงี้ยมีตัวละครให้อวยเยอะพอสมควรเลยนะครับโอเคแล้วก็มาให้เริ่ม ตอนนี้ผ่านในช่วงของ story เบื้องต้นแล้ว ใช่ไหม แล้วก็มาปราบปีศาจกันหน่อย ตั้งอาวุธจัดทีม auto แล้วก็เลือกเพื่อนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ battle เลย มาแล้วนะฮะ มีเกมนี้มีข้อ ได้เปรียบเสียเปรียบแบบมีระบบธาตุนะฮะ ก็มีแพ้ทางกันนั่นเอง ก็ต้องดูกันดีๆนะครับแล้วก็เวลาที่ไอ้ delay หลอดของข้างไอคอนของเพื่อนเนี่ยมันแบบว่า delay เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดใช้เพื่อนก็น่าใช้ skill มาช่วยเรา บอกตรงว่ามอนแรกๆยังกระจอกไม่มีอะไรนะฮะที่ทำให้เราตื่นเต้น ก็เจอบอสอย่างง่ายๆได้แล้วก็ใช้ skill ultimate ชุบ หมุน ตาย <laughs> ง่ายมาก ใครที่สนใจที่จะเล่นเกมนี้เนี่ย สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับ คือ search ไปใน Play Store ก็ได้ App Store ก็ได้ พิมพ์ไปว่า EOA นะครับ อาณาจักรนางฟ้านะฮะ ก็จะเจอเกมนี้นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะ ตามใต้คลิปนะครับ ทุกคลิปผมก็จะมีลิงก์ที่ดาวน์โหลดเกมให้วางไว้อยู่นะฮะ ใต้คลิปนั่นเอง โอเค นี่มีเพื่อนของเรานะครับ คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมบนทางของเรานะครับ เป็นเพื่อนรักอะประมาณว่าแบบเป็นเพื่อนสนิทที่แบบโตมาด้วยกันแต่เด็กของเนียนั่นเองนะครับ ชื่อว่าซิมิ นางคนนี้รู้สึกว่าจะเป็นพวกแบบ เป็นบาทหลวงหรือพวกบิชอปนะฮะ แบบคอยรักษาฮะ เป็นอาชีพที่แบบว่าพยาบาลนั่นเอง <laughs> ว้าว ทำไมยังเหลืออยู่ล่ะ ว้ายรีบหนีเร็ว ขอโทษเป็นเพราะฉันแท้ๆ ท่านนักบวชถึงต้องพลอยลำบากไปด้วย Village Girl ด้วย <laughs> ชื่อ <laughs> การปกป้องคนอาณาจักรคือหน้าที่ของพวกเรา ถ้าเป็นท่านอาร์คบิชอปแล้วก็จะต้องพูดแบบนี้แน่ๆ ฉันเชื่อว่าเพื่อนรักของฉันอัศวินเท่ที่สุดจะต้องมาช่วยฉันแน่ๆ อัศวินเท่ที่สุดด้วย คือเป็นเกมนี้เนี่ยมีความจิ้นอยู่ในตัวด้วยนะ คือแบบว่า เหมือนแบบสายยูริอ่ะ เราจะทำการ skip ด้วยความรวดเร็วนะฮะ เพื่อไม่ให้ คลิปมันดูยาวเกินไป <laughs> ปับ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  เนียและซิมิได้กลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งดีจริงๆ พี่สาวซิมิคือผู้ใช้เวทมนต์ การโจมตีแตกต่างจากเนีย เพราะเนียเป็นนักดาบเป็นอัศวินที่ใช้การโจมตีแบบกายภาพนะครับ แล้วก็รับซิมิเข้าสู่ปาร์ตี้นั่นเอง ตั้งชื่อ จริงสามารถสุ่มชื่อได้นะครับ บ็อกเซอร์ จริงๆบางเกมเนี่ย การสุ่มชื่อเนี่ยเป็นอะไรที่ epic มากนะ แบบสุ่มแล้วได้แบบชื่อแบบกินเกรียนอ่ะ <laughs> บางเกมมันจะมี Element Playboy แล้วกันนี่ Playboy สุ่มชื่อของเรา การฝึกฝนของเราดำเนินการเสร็จแล้ว ไหนดูซิ โอ้ ได้รับเศษของเนียมานะฮะ 15 ก็น่าจะอัพดาวให้กับเนียได้ ถ้าจำไม่ผิด เพิ่มดาวเลย ป๊าบ มันเป็นดาวเหลืองเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ 5 ดาวนะครับ แล้วก็ดาวต่อไปจะเป็นดาวที่ 6 ดาวที่ 6 นี้เป็นดาวสีแดง ผมก็ไม่แน่ใจว่าดาวที่ 6 สีแดงขึ้นไปนี่จะเป็นยังไงนะฮะ แต่ที่เคยเห็นมาเป็นอย่างนั้น ดาวเยอะมาก มีข้อดีของ คือว่าเป็นแบบเป็นโชคดีที่ทางผู้เล่นเซิร์ฟไทยเนี่ย ได้แบบว่าได้เขาเอาแบบว่าอิงระบบเซิร์ฟญี่ปุ่นมานะฮะ คือมันไม่มี VP นี่เป็นข้อดีที่ผมคิดว่าดีมาก นะฮะ <laughs> ผมชอบบอสแบบตัวละครลักษณะนี้ในเกมนี้มากเลยนะ คือมันมีความเท่อะ 3 ดาวต้นการบิดเบี้ยว ว้าว เหมือนเราจะได้ใบสุ่มไอ้นี่นะฮะ ใบสุ่มตัวละครนะครับ น่าจะให้เราไปที่ห้องกาชา นี่ไงอัญเชิญนางฟ้า จัดไปนะฮะ นี่ห้องอัญเชิญนะครับ คันอัญเชิญ ไดมอนด์ในการอัญเชิญ และเฟรนชิพในการอัญเชิญปุ๊บ draw ใช้นะครับ ดูซิว่าเราจะได้อะไร ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย สีฟ้า สีฟ้านี่เป็นเศษ อึ๊บ อ้าว ตัวละครว่ะ ก็ได้หรอ โหมดฝึกฝน tutorial mission กิจถ้าคุณทำครบพวกเนี่ย คือทำอันนึงได้ 40 ได้ 40 40 ใช่ไหม แต่ถ้าครบทั้งหมดแล้วคุณก็ได้อีกประมาณ 1,000 เพชรนะฮะ โอ้ ก็น่าจะได้สุ่มอีกสักชุดอะสุ่มแบบว่าเป็นชุดอะแบบ 10 บวก 1 แบบ 2,500 ใช่ป่ะ 2,500 เพชร ละครตัวนี้นี่ไง Talent Point นี่ก็เป็นระบบนี้นะครับ ก่อนที่เห็นคือมันจะสำหรับ up point ไปทางแบบว่าพลังโจมตี เน้น HP หรืออะไร หรือว่าจะเน้นไปแบบว่าพวกการฐานะปกติ หรือว่าเพิ่ม SP ต่างๆ หรือเพิ่มบล็อกอะไรอย่างนี้ เอาจริงอ่ะ เราก็ปลดทั้งหมดนั่นแหละ พอ level up อ่ะ เราจะได้ไอหินไอคริสตัลเนี่ยมา แล้วเราก็เอามาอัปเกรดไอพวกนี้นะครับ ก็คือแรกๆ อัพไปทั้งหมดทุกอันนั่นแหละครับ <laughs> แล้วเราค่อยมา พอเวลมากๆเราค่อยมาอัพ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 แบบเจาะจงอีกทีหนึ่ง แล้วมีการสวมใส่อาวุธด้วยนะครับ แล้วก็มีใส่ปีก เดี๋ยวปีกนี้เราจะได้ประมาณช่วงหลังๆนะฮะ ไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วก็มีอาวุธประจำกายของแต่ละตัวละคร แล้วก็ใส่พวกเสื้อผ้า อัปเกรดเสื้อผ้าได้นะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวละคร แล้วเก็บเศษมา แล้วก็มีการ craft อ๋อ มีการผลิต มีการย่อย ก็คือย่อยเนี่ย ก็คือก็แน่นอนว่าย่อยเศษพวกอุปกรณ์ที่เราไม่ใช้นะฮะ เป็นวัตถุดิบอะไรต่างๆ มีการผลิต การผลิตก็คือการ craft นั่นเอง PVP Mode มีแบบหอคอย Endless Battle แล้วก็สนามประลอง แล้วก็ในโพจนภัยก็จะมี Co-op Dungeon รายวัน แล้วก็ภารกิจกิจกรรม ไอ้ Co-op เนี่ยมันจะประมาณว่าแบบเหมือนเข้าไปหาของ เนี่ยฮะ อย่างนี้ของระดับ UR นะ ต้องเวล50 คือแบบคุดภาพกับปาร์ตี้คุณแบบเวลไม่ถึง 50 นี่ก็เอาลงยากนะฮะ แล้วก็แต่ตัวก็จะมีสายต่างกันไปปะมีธนูปะก็อันนี้ก็จะ drop ของที่เกี่ยวกับข้องกับธนูหรือว่าสายธนูหรือว่าพวกสายดาบเงี้ยฮะ ประมาณนั้น เราก็เลือกลงเอาว่าเราจะเน้นไปที่ตัวไหน จะสวมใส่ให้กับนางฟ้าตัวไหนของเรานะครับ สามารถที่จะใส่เลขห้องได้ก็คือ เพื่อนสมมติว่าคุณมีเพื่อนเล่นกับเพื่อน เพื่อนคุณก็สร้างปะห้องนะฮะ ก็เลือกมาห้องหนึ่งปั๊บ นี่ผมก็สร้างปาร์ตี้ปั๊บ นี่ อันนี้ก็คือปาร์ตี้เปิด ก็เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวก็มีคนอื่นที่ไม่รู้จักเข้ามานะฮะ โอเค ก็มันก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ ระบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามีขาด หล่นตรงไหน part หน้าค่อยมาขยี้กันอีกทีนะครับสำหรับใครสนใจนี่ก็ดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับ ยังไงเกมนี้เป็นเกมไทยนะครับ ก็มีระบบการเล่นที่ไม่ยากนะฮะ แล้วก็ art สวยงามมากอย่างที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยฮะ โคตรชอบเลยบอกตรง
能与伙伴一起战斗至今，
ชอบงาน art เขามาก
我非常开心。
ผมจบ StepPLAY ก็ลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย
高く月はきらめき儚く幼い夢から飛び覚ます。夜明けに手を伸ばし心の剣で未来を切り開いて、ああ乙女の淡い幻想は終わり告げた。遥かな空にめがけて輝く新星。